เรื่องแห่งความผูกพันของเรา จากรอยยิ้มเล็กๆที่เราให้กัน คอยดูแลหัวใจและนับตั้งแต่นั้น ผ่านไปทุกวัน ผ่านเดือนและปี เรายังเจอกันที่เดิมได้เติมทุกอย่างจากใจที่ดี ได้มีพลังแข็งแรงเข้มแข็งได้กว่านี้เพิ่มพูนด้วยวันเวลา ที่แห่งนี้ ที่ทำให้สองเราเจอกัน ได้ผูกพันพึ่งพาที่แห่งนี้ ที่เติมแต่งภาพความประทับใจ ทุกเวลา ที่แห่งนี้สำหรับพรุ่งนี้จะดูดียิ่งกว่าที่แห่งนี้ก็จะคงอยู่ในใจ ตลอดไป
กล้ามีสองความหมายหนึ่ง หมายถึงต้นไม้ต้นเล็กๆที่กำลังเจริญเติบโต ถ้าปล่อยมันโตตามมีตามเกิด มันก็เกิดบ้างไม่เกิดบ้างสมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างแต่ถ้า เราในฐานะผู้ใหญ่มารดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินเปรียบเหมือนครูบาอาจารย์ของเราที่นั่งอยู่ทางนี้และอยู่ที่นู่นที่นี่คอยสนับสนุนเกื้อกูลดูแลเนี่ยก็จะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยทรงคุณค่า จะสังเกตเห็นไหมฮะว่าต้นไม้เนี่ยถ้าถูกดูแลเอาใจใส่ดีมันก็ ดูสวยงาม แต่ถ้าถูกปล่อยทิ้งไว้บางทีก็อยู่ได้ไม่นานบางทีก็ตายตั้งแต่เด็กๆเล็กๆนี่เปรียบเหมือนเราเปรียบเหมือนกล้าพันธุ์ของผืนแผ่นดินนะ
น้องรู้ไหม วันนี้พ่อแม่น้องถามน้องไม่กี่คำน้องตะคอกใส่โอ๊ยรำคาญ ถามอยู่นั่นน่ะ แต่ตอนเด็กๆของชิ้นเดียวน้องถามเป็น10-20 ครั้งเขาก็ตอบ เพราะลูกถาม นี่อะไร ก็ตอบได้ค่ะ ตอบได้จนกว่าลูกจะหยุดถาม แต่วันนี้เขาแค่ถามว่าไปไหนตะคอกแล้วค่ะ เขาแค่ถามว่าไปทำอะไรตะคอกแล้วค่ะ น้อง ภาพการแบกเนี่ย น้องดูไว้เป็นสัจธรรมนะ เขาแบกเรามาตลอดชีวิตนะลูก สอบตกอกหัก ทะเลาะกับเพื่อน เจ็บป่วย เขาแบกหมด ตอนเด็กๆเท้าคู่นี้เขาก็เอามาจูบ ขี้เยี่ยวเช็ดให้ทั้งที่มันสกปรก เขาแบกเราตลอดชีวิตแล้วลูก น้องฟังมี่นะ เขาจะเลิกแบกน้องวันเดียวค่ะ วันที่เขาตายค่ะ
วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่า
ดังนั้นพวกเราคือกล้าแผ่นดิน
อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ มกราก็ยาวนานกุมภาก็เลื่อนลางมีนาก็ยังเลื่อนลอย เมษาก็ร้อนรนพฤษภาก็ทุกข์ทนมิถุนาว่างเปล่า
ช่วง2 เดือนนี้จะเป็นประเพณีตานก๋วยสลากหรือตานสลากพัดของทางเมืองเหนือ แทบจะทุกวัดทุกวาทุกตำบลก็จะมีการจัดดาเครื่องสลากพัดแล้วญาติโยมทั้งหลายก็จะไปร่วมทำบุญด้วยกัน
อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
ดังนั้นพวกเราคือกล้าแผ่นดิน